12 ปี กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก จัดงานขอบคุณจากใจเพื่อผู้ป่วยเด็ก มาริโอ้ แพนเค้ก นำทีมจิตอาสารับโล่เกียรติคุณ เนื่องในวาระ 12 ปี กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินี มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก ร่วมกับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี จัดงานขอบคุณจากใจเพื่อผู้ป่วยเด็ก เพื่อขอบคุณผู้บริจาคและผู้สนับสนุนทุกภาคส่วน รวมทั้งศิลปินดาราจิตอาสาที่ช่วยเหลือกิจกรรมในด้านต่างๆของสถาบันมาโดยตลอด ซึ่งเปิดงานด้วยโชว์สุดพิเศษจากแพนเค้ก เขมนิจ จากนั้นศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติ์ เสถียรไทย ประธานกิตติมศักดิ์กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กประธานในพิธี ได้กล่าวขอบคุณจิตอาสา ทั้งนี้ได้มอบโล่เกียรติคุณให้กับศิลปินดาราจิตกุศล อาทิ มาริโอ้ เมาเร่อ แพนเค้ก เขมนิจ ซึ่งได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ ให้กำลังใจน้องๆผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
ชนนะครับ วันนี้เราจัดงานขึ้นมาเพราะว่าครบรอบ 12 ปีแล้วนะครับ ที่ได้ตั้งกองทุน สำหรับตึก 80 พรรษามหาราชินี ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยได้พระราชทานชื่อมา อาคารแห่งนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้โรงพยาบาลเด็กหรือสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนี่ยทำหน้าที่ดูแลเด็กให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกเราพูดกันอยู่เสมอครับว่า ผู้ใหญ่เนี่ยมีประวัติที่ยาวแต่อนาคตที่สั้น แต่เด็กนั้นเขามีประวัติที่สั้นแต่อนาคตเขายาว เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่เราช่วยกันคนละไม้คนละมือที่ทำให้เขามีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อเขาจะได้เป็นพลังให้กับบ้านเมืองต่อไปในอนาคต ให้ลดการเสียชีวิตในตอนเกิดให้ลดการพิการในตอนเกิดแล้วก็สามารถที่จะ ทำหน้าที่ให้กับสังคมได้ผมต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับใน 12 ปีที่ผ่านมากรรมการหาทุนทุกคนได้ทุ่มเทกันเต็มที่เราหาทุนไม่นับเงินจากกองสลากนะครับได้ถึง700ล้านบาทนะครับนอกเหนือไปจากงบประมาณรัฐบาลและที่ต้องขอบคุณเป็นพิเศษก็คือผู้ใหญ่ใจดีและศิลปินดาราทุกท่านที่มาช่วยเราตั้งแต่ต้นนะครับคุณแพนเค้กนี่ก็มาช่วยตลอดนะครับทุกครั้งนะครับ คุณมาริโอมาวันนี้ก็มาช่วยได้อย่างมากก็อยากจะให้ทุกๆท่านได้ช่วยโรงพยาบาลเด็กต่อไปนี่เป็นโรงพยาบาลเด็กที่เป็นโรงพยาบาลเด็กอย่างเดียวแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับแล้วก็ผลิตแพทย์พยาบาลไปดูแลเด็ก ทั่วประเทศไทย ก็คนละนิดคนละหน่อยขอให้มาช่วยกัน อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่เราจัดงานวันนี้ขึ้นมานะครับ เป็นกรรมการหาทุนที่ผมมีความประทับใจและมีปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะทุกคนช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย บางคนจัดกิจกรรมหาได้ไม่กี่หมื่นก็ทำนะครับ แล้วก็ท่านดาราศิลปินหลายคนก็ไปช่วยเล่นกีตาร์ให้เด็กๆฟังในวอร์ด ให้เด็กที่ป่วยฟังนะครับ ไปให้กำลังใจเขาอะไรเขา เหล่านี้มันเป็นการทำความดีที่ได้บุญได้กุศล แล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองด้วยครับ แล้วก็ตึกนี้ก็ได้รับความเป็นสิริมงคลนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จมาเปิดเมื่อ 24 กันยา 2562 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนี พันปีหลวงนะครับ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จมาวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เองตั้งแต่ปี 2555 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านสื่อมวลชน แล้วก็หวังว่าจะช่วยกันประชาสัมพันธ์เพื่อช่วยโรงพยาบาลเด็กของเราต่อไปครับ
ยังมีอะไรที่แบบว่าเป็นปัญหาหรือว่ายังขาดยังต้องยังความต้องการอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับสิ่งที่โรงพยาบาลต้องการอยู่เสมอนะครับคืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ อย่างเครื่องผ่าตัดหัวใจเนี่ยคิดดูว่าหัวใจเด็กนิดเดียวเนี่ย
ค่ะ
มันละเอียดอ่อนมากกว่าเครื่องผ่าตัดหัวใจของผู้ใหญ่ เครื่องช่วยหายใจก็ดี ตู้อบเด็กก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กที่ต้องเข้าไปอยู่ในห้อง ICU เด็กเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยบางทีเราช่วยกันระดมทุนเนี่ยได้เครื่องหนึ่งนะครับ หรือเตียงเนี่ยซึ่งทางโรงพยาบาลก็มีนโยบายว่าก็ต้องหาเตียงของเด็กให้พอ แต่หาเตียงเด็กไม่อย่างเดียวไม่พอครับ ต้องมีเตียงผู้ใหญ่ให้นอนอยู่ข้างๆ ซึ่งอันนี้คนลืมไปว่าพ่อแม่ก็ต้องมา
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็มานอนคอยดูแลเป็นเพื่อนให้กับลูกเขาอายุ 6 เดือน 1 ขวบ 2 ขวบอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตู้อบเด็กเครื่องช่วยหายใจเครื่องผ่าตัดหัวใจ เครื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ยังต้องการอยู่เสมอ เพราะเทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้าเราได้เครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยก็ช่วยชีวิตได้ดีขึ้นเร็วขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะอย่างแพนเค้กเองล่ะคะร่วมโครงการนี้12ปีเลยไหมคะหรือว่ายัง
ในส่วนของแพน10 ปีค่ะที่มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมดีๆกับทางโรงพยาบาลเด็กนะคะแล้วก็ได้รับเกียรติเป็นทูตใจดีโรงพยาบาลเด็กได้มาเรียกว่าช่วยเหลือให้โอกาสให้กำลังใจน้องๆค่ะหลายครั้งที่เรามีโอกาสได้มา
ค่ะ ค่ะ
มอบของกันให้กำลังใจทั้งน้องๆที่เป็นผู้ป่วยและผู้ปกครองด้วยเช่นกันที่ต้องการกำลังใจอะค่ะเราก็มามอบของมาพูดคุยได้มาถ่ายรูปทำกิจกรรมกันก็เรียกว่าเป็น10 ปีที่ผ่านไปเร็วมากค่ะจนถึงณวันนี้นะคะก็ทุกอย่างก็เป็นรูปเป็นร่างแต่เราก็อยากให้โอกาสน้องๆอย่างต่อเนื่องให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวัน
ประสบการณ์โดยตรงแบบว่ามีแบบน้องๆหรือว่าญาติหลานหรืออะไรเงี้ยค่ะมีแบบว่าป่วยแล้วต้องการผ่าตัดอะไรอย่างงี้
มีค่ะมีจริงๆเป็นน้องๆหลานๆที่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเคสที่แบบเคสยากๆของเด็กๆที่แบบแรกเกิดก็ต้อง
ค่ะ
โรงพยาบาลเด็กแทบจะเป็นที่เดียวที่เหมือนกับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเคสยากๆเหล่านี้ค่ะก็ต้องส่งมาให้คำแนะนำมาขอคำปรึกษาจากคุณหมอแล้วก็รักษากันมาจนต่อเนื่องซึ่งตอนนี้ก็ยังเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีตามวัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็หลากหลายเคสที่เราได้เจอกันนะคะ
อย่างมาริโอเอง
ผมมีประสบการณ์ตัวเองเสริมคุณแพนเค้กนิดนึง
ค่ะว่า ได้ค่ะ
คือมีหลาน2คน หลานคนแรกตอนที่เขาเกิดตอนนี้ก็7ขวบแล้วเขาเป็น reflux เป็นกรดไหลย้อน แล้วก็เขาอยู่สิงคโปร์แล้วพอเข้ามาไทยเนี่ยก็เลยต้องได้คำแนะนำจากคุณหมอที่นี่ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญว่าต้องทำยังไงบ้างก็เป็นความเชี่ยวชาญที่ชื่นชมจริงๆครับ
ถ้าจ่ายเองคือขนาดไหนคะแพงไหมคะ
อะไรนะครับ
จ่ายเองแพงไหมคะเด็กเป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ย
รักษาเอง
ใช่ถ้าจ่ายแบบจ่ายรักษาเองค่ารักษาพยาบาลเองทุกอย่าง
ค่ารักษาพยาบาลเองก็แพงแล้วก็สำคัญว่าเรารักษาไม่ค่อยถูกทาง นะครับเราไม่รู้ว่าทำยังไง เด็กสำลักขึ้นมาตัวเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับว่าจะต้องทำยังไงในทางนี้เขามีความเชี่ยวชาญเขาก็ให้คำปรึกษาได้อย่างดีครับ
ค่ะ
อ่ะตัวโอเองก็มาร่วมกับที่
โทษครับเชิญ
ค่ะ
นี่บ่อยๆครั้ง
12ปีเลยค่ะ
ครับก็โอ้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็เราก็ดีใจที่ได้เป็นกระบอกเสียงตรงนี้นะครับช่วยเหลือน้องๆก็อยากให้แฟนๆนะครับหรือว่า
ยังไงบ้าง
คนที่ติดตามผลงานโอ้ครับทุกคนอยากให้โอ้ว่ามันเป็นหน้าที่ของเราคนไทยครับที่จะช่วยเหลือน้องๆที่เป็นกำลังแล้วก็เป็นอนาคตของประเทศชาติเราอะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสมทบทุนนะครับก็มีหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง QR Code หรือว่าบัญชีกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาชนีครับ
ค่ะ
ก็ อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับก็จะมีเรื่องของของที่ระลึกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋าถุงผ้านะครับที่จะช่วยกันสมทบทุนช่วยเหลือน้องๆครับ
เห็นโอเองก็แบบว่าสมทบทุนของตัวเองด้วยค่อนข้างที่จะมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผมก็โอ้ก็จริงๆโอ้เองก็เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือน้องๆเด็กๆครับเพราะว่าโอ้ก็เชื่อว่าอย่างหนึ่งเขาก็เป็นกำลังเป็นอนาคตของชาติเราอะครับก็เป็นอะไรที่ผมว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันครับเพราะว่าคนละเล็กคนละน้อยก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
อ่ะสุดท้ายนี้ให้ดรฝากดีกว่าค่ะใครอยากบริจาคหรือร่วมสมทบทุนด้วยต้องทำยังไงบ้าง
โอ้หลายทางเลยครับแบบที่โอ้บอกอะครับทาง QR code ก็ได้ติดต่อมาที่โรงพยาบาลก็ได้ โอนเงินก็ได้ผมเข้าใจว่ามี ที่ง่ายที่สุดคือโยน QR code นะครับแล้วเราไม่ได้มุ่งที่จะว่าทุกคนต้องบริจาคมาก 50 บาท100 บาทถ้าได้เป็นล้านคนก็เป็นเงินจำนวนมากแล้วก็คืออยากจะให้ผ่านทางศิลปินดาราแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยกระจายออกไปให้มากที่สุดนะครับผมเคยมีตัวอย่างที่ผมเคยไปช่วยทางมูลนิธิขาเทียมทหารที่เขาขาขาดจากการรบพุ่งเนี่ยแล้วเขาเห็นผมมาทำรายการนี้เขาบริจาคมา500
ครับ
บาท นะครับเขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่เขาอยากจะช่วยผมก็รู้สึกว่าปลื้มปิติเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดว่าจะต้องบริจาคอะไรจำนวนมากคนละ50 บาท100 บาท20 บาทมีคุณค่าทั้งนั้นครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ